ยิ่งใกล้วันเผา ยิ่งถึงเวลาเผา ยิ่งโดนเผา เนื่องจาก Binance นะครับ ประกาศหยุดการบริการซื้อขายโทเค็นหุ้น หลังที่รัฐบาลเยอรมันสั่งแบนเลย วันนี้รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เราก็หัวข้อว่ายิ่ง เผายิ่งโดนเผา Binance จะมีการเผาเหรียญนะครับ แต่โดนรัฐบาลแซะเอาซะแล้ว และการแซะเนี้ยตั้งใจที่จะทำให้นักลงทุน ต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีสายป่านเยอะหรือแมงเม่าเนี่ย ต้องขายหมูกันเลยทีเดียว ฉะนั้นในเนื้อหาวันนี้นะครับ เนื่องจากรัฐบาลเยอรมันเลยนะ เพราะว่า Binance น่ะ เคยได้ใบประกาศนะครับ จากรัฐบาลเยอรมันและในประเทศเยอรมันแหละ แต่วันนี้นะครับ Binance ไม่เหลือที่แล้วในการที่จะขาย ไอ้หุ้นคริปโตตัวนี้นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมในตัวข่าวด้วยกัน ฉะนั้นในตัวข่าวเขาบอกเว็บกระดานเทรดคริปโตระดับโลกอย่าง Binance เนี่ย เผยว่าพวกเขาจะหยุดให้บริการการซื้อขายโทเค็นและให้เวลาแก่ผู้ใช้ในการปิด position ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนนะครับ คอลินวู นักข่าวชาวจีนได้ให้เหตุผลว่าทำไม Binance อาจ จะต้องปิดตัวนะครับในบริการในอนาคตอันใกล้นี้ ฉะนั้น Binance ตอนนี้นะครับยกเลิกการให้บริการซื้อขายโทเค็นแล้ว ทางด้านการบริการดังกล่าวเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมเป็นต้นไป ดังนั้นผู้ใช้จึงมีเวลาเหลือเฟือนะครับที่จะปิด position ซื้อขาย หุ้นนะครับโทเค็นตัวนี้นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อต้นปีบริษัทได้ประกาศ เปิดตัว Stock Token นะครับ พร้อมกับชี้ให้เห็นโทเค็นเหล่านี้มีมูลค่าเท่ากับราคาแบ่ง ตัวของหุ้นเลยนะครับ เช่นของ Tesla เนี่ย และเราก็ต้องตอบคำถามนะครับว่าเหตุใด Binance ถึงมีการยกเลิกการให้บริการ ก่อนหน้านี้คอรินวูนะครับนักเทรดคริปโตชื่อดังได้ออกมาเผยแพร่เกี่ยวกับโทเค็นหุ้น ที่ถูกซื้อบน กระดานนะครับของ Binance หรือซื้อขายบนเว็บไซต์ของ Binance นั่นเอง ส่วนใหญ่ถูกให้บริการโดยบริษัทในเยอรมัน ในเดือนเมษายนบาฟินนะครับหน่วยงานกำกับดูแลของเยอรมันได้ออกมาเตือนพวกเขาว่าการบริการใหม่ของ Binance เนี้ยจะไม่ได้รับอนุมัตินะครับอย่างเหมาะสม หรือก็คือการไม่ได้รับอนุญาตนั่นเอง ดังนั้นในเดือนเมษายนวูได้ทวิต Stock Token อาจจะต้องถูกปิดตัวลงในไม่ช้านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ Stock Token ถ้าถูกปิดในเยอรมันก็แสดงว่า ประตูของ Binance น่ะได้ปิดตายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนั้น เกี่ยวกับหุ้นโทเก้นต่างๆเนี่ยก็จะขาย บนเว็บไซต์ตัวนั้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เยอรมันถูกปิดแล้วในประเทศอื่นๆก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเยอรมันก็เป็นคนรับรองให้กับ Binance เองในช่วงเวลาช่วงแรกๆแต่ตอนนี้ Binance กลับไม่มีที่ยืนในขณะนี้เท่านั้นเองและผมก็เชื่อว่า Binance จะสามารถเอาชนะ อุปสรรคพวกนี้ได้อยู่แล้วถึงแม้ว่า จะโดนปิดจะโดนแซะจะโดน จู่โจม จะโดนอัด มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ Binance ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดระดับโลกเขาจะหาวิธีแก้ได้ อย่างง่ายดายนะครับและสู้อย่างสุดใจอย่างแน่นอนดังนั้นตอนนี้โดยทั่วไปนะครับ Binance เนี่ยก็เริ่มมีการจัดตั้งทีมงานมากกว่า500หรือ700คนนะครับที่จะทำงานด้านกฎหมายในท้องถิ่นนะครับเพื่อจะสามารถเอาชนะและต่อสู้คดีต่างๆได้อย่างแน่นอนนะครับโดย ให้นะครับจ้างทีมงานต่างๆนะครับถึง700คนด้วยกัน รวมถึง Binance นะครับได้ เริ่มนะครับที่จะเป็นพันธมิตรกับ ผู้นำในท้องถิ่นหลายๆคนทางสหรัฐอเมริกาบ้างอังกฤษบ้างนะครับและที่อื่นๆเพื่อจะสามารถเอาชนะ การต่อต้านจากรัฐบาลได้นะครับโดยให้ผู้นำเหล่านี้แหละเป็น backup ให้และผมว่า Binance สามารถทำได้ และผมก็เชื่อว่า Binance นะ สามารถที่จะแก้เกมนี้ได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเหมือนกับ XRP นั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่า Binance ก็ต้องสู้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม Binance ถึงแม้จะโดนแบนอะไรก็ตามแต่ CEO ชางเพิงเจ้านะครับก็เป็นสายดิ้นอยู่แล้วนะครับเราก็สายพลิ้วอยู่แล้วไม่มีทางจับอะไรเขาได้อยู่แล้วนะครับนั้นสิ่งต่างๆที่ Binance ทำก็เป็นสิ่งที่ Binance พยายามที่จะเอา สิ่งใหม่ๆเอาสิ่งดีๆนะครับมาสู่ ในโลกยุคปัจจุบันนั่นเองถึงแม้ว่ารัฐบาลอังกฤษนะครับและก็รัฐบาลต่างๆเนี่ย ได้กล่าวหา Binance เนี่ยเป็นจุดที่ใช้นะครับในวงการคริปโตเคอเรนซีเกี่ยวกับฟอกเงินได้เงินผิดกฎหมายหรือการก่อการร้ายก็ตามแต่ Binance ก็ยังสู้ต่อและไม่หยุดไม่ท้อไม่ถอยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลอังกฤษนะครับได้เข้ามาแบนโดยเฉพาะช่องทางการชำระเงินของ Binance นั่นเอง นั้น Binance ตอนนี้นะครับก็โดน อังกฤษเนี่ยเล่นนะครับใน2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยคือช่องทางการชำระเงินนะครับธนาคารต่างๆที่เป็น partner กับรัฐบาลอังกฤษเนี่ยตอนนี้แบน Binance ไปเรียบร้อยนะครับและก็ในเรื่องของการยกเลิกนะครับหุ้นเกี่ยวกับ โทเค็นนะครับโทเค็น คริปโตเนี่ยนะครับก็โดนยกเลิกไปแล้วนะครับรวมถึงรัฐบาลอื่นๆรวมถึงไทยสวิตนะครับเราก็อังกฤษ เราก็แคนาดาเยอรมันอิตาลีโดนเรียบร้อยนะครับแล้วก็หมู่เกาะมอนตาแล้วก็หมู่เกาะเคแมน ก็โดนเรียบร้อย และก็ Binance จะต้องสู้คดีอีกรวมถึงอีกคดีหนึ่งนะครับคือเรื่องของคดีที่ Binance มีปัญหาจะต้องปิดเว็บเทรดถึง1ชั่วโมงใน เดือนพฤษภาคมปี 2021 นะครับและช่วงนั้นเป็นช่วงราคาบิตคอยน์ผันผวนพอดีนะครับทำให้นักเทรดจำนวนมากหนีตายไม่ทันนะครับแล้วก็ต้องสูญเงินเป็นจำนวนมากทำให้มีผู้คนเนี่ยร้องและก็ฟ้อง Binance เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ การขาดทุนนะครับการปิดเว็บของ Binance น่ะไม่ยอมให้ เล่นนะครับในกระดานเทรดนะครับเพราะว่าชั่วโมงนั้นนะเป็นชั่วโมงที่เร่งด่วนและรีบเร่งมากๆนั้นผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถติดตามชมได้ และเรามาลุ้นกันนะครับว่า Binance จะไปต่อ ได้ดีแค่ไหนนะครับและต่อสู้ได้มากน้อยขนาดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ Binance จะมีการเผาแล้วนะครับฉะนั้นการเผาครั้งนี้ของ Binance นะครับจะราคาพุ่งขึ้นไปถึงระดับไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่าการเผา ของ Binance ครั้งนี้จะทำให้วงการของคริปโตเคอเรนซีลุกเป็นไฟนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามและกดปุ่ม Subscribe นะครับโดยเฉพาะเรามี4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ตอนนี้มี3กลุ่มนะครับมีอยู่แล้วอยู่2กลุ่มนะครับคือ Cryptocurrency Community มีทั้งหมด2กลุ่มด้วยกันฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเข้าก็ไปเข้ากลุ่มที่2นะครับแนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook นะครับเพราะว่าเราจะได้ส่งลิงก์ไปให้พอลิงก์เนี่ยมันมีการอัปเดตตลอดนะครับนั้นถ้าเกิดใครทักมาทาง Facebook เนี่ยผมก็อาจจะข้ามไปหรือไม่ได้เจอนะครับเพราะว่า มันมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายแล้วมันไม่ได้เตือนผมหรืออัปเดตอะไรพวกนี้ผมก็แนะนำว่าให้ นะครับติดต่อไปนะครับ ที่ Facebook นะครับในไลน์กลุ่มนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับข่าวความรู้การเทรดนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับคราวนี้กลุ่มแรกเต็มแล้วก็ต้องเข้ากลุ่มที่2นะครับแล้วเราหวังว่าจะพัฒนากลุ่มที่2ในต่อๆไปด้วยและสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและสุดท้ายนะครับผมก็หวังว่า Binance ในการเผาครั้งนี้นะครับจะมูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ